สัญญาปิดสัญญาปิดก็คือสัญญาแต่งตั้งนายหน้าให้เราดูแลทรัพย์สินชิ้นนั้น
ค่ะ
เป็นถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นของเราเพียงผู้เดียวใน1ปีแต่นะครับมีข้อแม้อยู่ในสัญญานะครับแต่เรายินดี
ผู้เดียว 100% ครับ
co-agent กับทุกท่านนะครับ
อืม
แล้วก็สัญญานั้นเราตั้งตามมาตรฐานจริงคือตั้งตามราคาที่เจ้าของทรัพย์
อืม
เป็นคนตั้งเป็นคนกำหนดขึ้นมา แล้วเราก็มีการประเมิน
ประเมิน ค่ะ
แล้วก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับราคาทรัพย์ที่ควรจะเป็นในตลาด
อืม อืม
ณเวลานั้นประมาณนี้ครับเบื้องต้น
ครับ ในหน้าอย่างเราเนี่ยมี
ค่ะ
ครับ
กระบวนการการทำงานที่ชัดเจน
ใช่ครับ
อืม
นะครับถ้าไม่ชัดเจนเราก็ไม่ทำ
ใช่ค่ะ
เรามีผลลัพธ์ที่เราจะได้อย่างชัดเจน
ใช่ครับ
อืม
เรามีความมั่นใจอย่างชัดเจนว่าเราทำแล้วเราได้อะไรแล้วเราเขาเรียกว่า
ใช่
ทรัพย์ของคุณที่เรารับมาเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
เราต้องมีความมั่นใจแล้วว่าเราจะปิดการขายได้เกิน 70% เราถึง
ค่ะ
ใช่ครับ
จะรับงาน
ใช่ครับ
ดังนั้นกระบวนการเมื่อสักครู่เรื่องของ ความสำคัญของในหน้า 1-7 อ่ะมันก็เป็นวนลูปหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคากลุ่มลูกค้าคือใครแบบไหนยังไงเนาะที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นมาถึงเรื่องสัญญาแบบปิด
ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะเราต้องการทำงานแบบ
จริงจัง 100%
100% จริงจัง 100% ดังนั้น
ใช่ค่ะ
ก็จะมีหลายๆครั้งแหละครับที่เจ้าของทรัพย์ เพื่อนๆฟัง EP แรกแบ่งคำว่าเจ้าของทรัพย์ไม่เป็นก็คือเจ้าของบ้านที่ดินคอนโดนี่แหละเขาเรียกว่าเจ้าของทรัพย์
ค่ะ
อาจจะติดใจตรงที่ว่าเอ้าแล้วฉันแต่งตั้งให้เธอเป็นสัญญาปิดแล้วเนี่ย
อืม
แล้วคนอื่นเป็นในหน้าจะขายได้ไหมเนี่ยเห็น
อืม
ค่ะ
ไหมมันมีคำว่าเมื่อกี้กำลังจะขยายความว่า co-agent ของพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยว่า
ใช่ครับ
co-agent คืออะไร
ใช่ครับเดี๋ยว
ค่ะ
อันเนี้ย
เราจะมี EP
ดู EP ต่อไปนะดู
<laughs> ใช่
EP ต่อไปเพราะว่ามันมีการทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีเรื่องผลประโยชน์ด้วย
ค่ะ อืม
ที่แต่ละฝ่ายแต่ละคนจะได้รับ
ใช่ครับ
อย่างเป็นระบบนะไม่ทะเลาะกัน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ลามเรื่องจรรยาบรรณนั่นแหละก็ไม่มีการทะเลาะกันแบ่งงานกันอย่างเป็นระบบระเบียบก็ต้องติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะขอเสริมอีกนิดนึงนะคะพี่บอม
ได้ครับพี่กุ้งครับ
อย่างสัญญาปิดเนี่ยบางทีนายหน้าใหม่ๆมาเนี่ย
ครับ
อาจจะเกิดการท้อใจ
อืม
ไม่มีทรัพย์เข้ามาในพอร์ตมือตัวเองเลยสักทีหนึ่ง
ครับ
อืม
บางครั้งการทำงานเนี่ยที่ยากครั้งแรกเนี่ย
ครับ
แต่ต่อไปเนี่ยมันจะเกิดความมั่นใจแล้วก็ความสบายใจและปลอดภัยกับตัวเรา
ครับ พี่กุ้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ